สวัสดีครับกลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้งวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่24ธันวาคมกลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิมขายเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุดขําคืนวันอาทิตย์นี้มีมาฝาก4 EP 4ตัวเน้นและท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ EP 3เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่3เป็นการพบกันระหว่างอนนาณา อันดานาสปอร์เจอกับอันตัญ,ญาตสปอร์ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงฝา่งทุกท่านที่มารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยขอบพระคุณมากๆครับเรามาเช็คข้อมูลสองผูโด,ดยแฮนดิแคปครับคู่นี้ครับอันดานากับอันาญาตสปอร์นี่เป็นเกมหนซูปเปอร์ลีกตุรกีนะแข่แข่งกันตอนสองทุ่มเจ้าบ้านอันดานาตอครึ่งลูกลบห้า เป็นการพบกันระหว่างทีันดับที่เจ็ดกับเทีัวดับที่แปดครับมียี่สิบสี่คะแนนเท่ากันผลงานห้าเกมล่าสุดของอันดานานิมิสปอร์ไม่ชนะเลยเสมอสามแพ้สองกำไรสองเกมขาดทุนสามเกมส่วนอันตายาสปอร์ผลงานห้าเกมหลังสุดไม่แพ้เลยเหมือนกันแต่เป็นการชนะสองเสมอสามกำไรสองเกมขาดทุนสามเกม ในแง่ผลงานต้องยอมรับว,ว่าอัตรัาสปอดูดีกว่านะอ,อการลงทุนก็ใกล้เคียงกันพอๆกันอันดับก็ติดกันคะแนในก็เท่ากันดูสูงสีอะแต่สถติการเจอกันปรากฏว่าห้าครั้งหลังสุดเป็นอันนาแนาน,ออนีนิสสปอรครับอาัาชนะไปได้สี่ครั้งเสมอหนึ่งครั้งไม่แพ้กับอัตยาสปอเลยซ่องพูดวแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้าราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้งห้ารายนะั้นเรื่องที่จะเชื่อใจเจ้บบาบ้านอานาดาปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องเจ้บบาบ้านปรับขึ้นสามลดลงสองในช่องเสมอและปรับเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องอันตยาสปอร์หูเลือกอนานานาเจ้บบาบ้านนะครับแทนที่คปเป็นราคาเจ้าบ้านต่อครึ่งลูกลบผ้าปรากฏว่าเจ้าสี่ตุดหนึ่งเรืองเชื่อใจเจ้บบาบ้านบอลต่อปรับราคาลดลงนะสี่ตุดหนึ่ง ในขณะเดียวกันเป็นป่า,า,ปปาเพิ่มขึ้นสี่ตัวหนึ่งในช่องทีมเยียบนบอลรองนะไม่ใช่ใจบอลรองเพราะฉะนั้นด้วยภูนี้ด้วยแฮนดิแคปนี้ยืนอยู่กับอานาน่าจะชนะพร้อมกินแฮนดิแคปได้ในเกมนี้ถึงแม้ห้างเกมหลังจะยังไม่ชนะใครเลยก็ตามบวกรวมกับข้อมูลพื้นฐานที่ดูสูงสีกากึง่งนะครับก็สามารถเลือกวางใส่ต่อเจ้าบ้านอนดาน่าเป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาว นะอยู่ต่ออานาน่านะผมอ่านถูกวันนี้อานาน่าอันาน่าสปอร์ง่ายๆแล้วกันนะเป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดตัวที่สามในอีพีสามประจำค่ำคืนวันนี้นะอยู่ต่ออันดาน่าที่เจอกับอันฉรยสปอร์อ่ะบอนดับเจ็ดอันดับแปดเจอกันนะอยู่ต่อจะบ้านส่วนท่านใดยังไม่ได้รับฟังอีพีหนึ่งอีพีสองแล้วก็อีพีสี่ รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วนขอบพคุณมา,มากครับ